สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ 12 เดือน 12 นะครับ Motor Expo 2025 เพิ่งจบลงไปเมื่อวานซืนวันที่ 10 สรุป 13 วันที่จัดงานมียอดจองรถยนต์นะพี่น้องนะ รถยนต์ทั้งหมดยอดจอง 75,246 คัน ยอดจองรถยนต์นะ ยังไม่นับไม่รวมรถมอเตอร์ไซค์ 75,246 คัน เยอะ เยอะๆนะ เฉลี่ยคันละ 1 ล้าน สมมุติคันละ 1 ล้านก็ 75,000 ล้าน แล้วใครบอกว่าคนไทยจน โตโยต้าอันดับ 1 ครับ 10,872 คัน อันดับ 2 ญี่ปุ่นก็คือ Honda นะครับ 6,278 คัน อันดับ 3 BYD รถจีนนะครับ อันดับ 1 ในบรรดารถจีนก็คือ BYD นะ แต่เป็นอันดับ 3 รวมรองจาก TOYOTA Honda BYD อันดับ 3 6,212 คัน ก็สูสีอันดับ 2 อ่ะนะครับ ตามภาพประกอบนะ อันดับ 4 นี่ โอโมดะแจคู ยอดจอง 5,217 คัน เฮ้ย เฮ้ย อันดับ 3 ทำไมลงแบบนี้วะ นะครับ ผมเอาเข้ามานะครับ อันดับ 4 ไอออนแก๊กนะครับ 5,000 คัน 5,019 คัน ตามภาพนะ พี่น้อง อันดับ 6 จีลี่ อันดับ 7 MG อันดับ 8 Great Wall Motor อันดับ 10 Mitsubishi ผมขอพูดแค่ 10 อันดับนะ สรุปแล้วอันดับ 1 อันดับ 2 ญี่ปุ่น อันดับ 3 4 5 6 7 8 9 9 ไปดีพอ เป็นจีนนะครับ แล้ว 10 ตบท้ายด้วยมิตซูบิชิญี่ปุ่น นั่นคืออะไร นั่นคือลางบอกเหตุว่าจีนนะครับกำลังรุกคืบแย่งตำแหน่ง ขึ้นสู่ลำดับ 2 หรือ 3 ต่อไปในอนาคต โตโยต้าเบอร์ 1 Honda เบอร์ 2 นะครับ BYD เบอร์ 3 3 4 5 6 7 8 9 เป็นจีนหมดเลยนะครับ 10 มิตซูบิชิตบท้ายนะครับ 11 อีซูซุ 12 เชอรี่เชอรี่ก็มาแรงนะ 2,000 คัน แต่ผมไม่ได้ทำภาพให้ดูนะครับ นั่นแสดงว่าการซื้อรถเนี่ยผมมองวิเคราะห์ว่า ราคานะครับรถจีน 1 ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่น 2 เทคโนโลยีก็ล้ำกว่ามากๆเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นนะครับความสวยงามก็ค่อนข้างจะสวยกว่าเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นนี่ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือความเสถียรของระบบของศูนย์บริการ ของ After Sale Service นะครับถ้าจีนทำได้ถ้าจีนแก้จุดอ่อนในเรื่องพวกนี้ได้ผมว่าจีนขึ้นเบอร์ 1 เบอร์ 2 ในเร็ววันนี้แน่ๆ 1 Toyota 2 Honda 3 BYD 4 Omoda นะครับ 5 Aion 4 Geely เอ้ย 6 Geely 7 MG 8 Great Wall Motor GMW 9 Deepal 10 Mitsubishi นะครับ Deepal น่าสนนะ ตัวที่เป็น Plug-in Hybrid REEV ตัวนั้นน่าสน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรเท่าไหร่ มาแค่บอกกล่าวเล่าสิบว่าญี่ปุ่น ตราบใดที่คุณยังเดินตามแนวนโยบายการขายรถขายผลิตภัณฑ์สินค้าของคุณแบบนี้เนี่ย เร็วๆนี้แหละนะครับจีนขึ้นมาแย่ง อันดับแน่ๆ สวัสดีครับ